ใส่กระหอมกระเทียมนะแล้วก็พริกใส่ลงไปแล้วพริกแล้วก็ตำโคเลโคเล ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับนะ ค่อยๆตำนะครับเดี๋ยวเข้าข้างล่างเขาจะได้เขาขึ้นมา ก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับเนาะ เช่าครับห้องเช่าครับเนาะเราก็วิธีการแก้มันดังแล้วก็ยกขึ้นมาเทินอ๋อลืมป้องกัน ก็จะห้าทุ่งมาช่วงหัวนะ ก็พอดีมันต้องห่วงเราก็ใส่รับตายีตามองน้อยๆ เลือกเล็กเล็งนั่นแอบดูแอบดูอุ้ยไกลละเอียดนะยังยังยังไม่ละเอียดจ้ะ ลืมใช้สูตรเด็ดให้พริกมันตำละเอียดไวๆก็ลืมใส่ผงนัวไป นะ ใส่ผงนัวลงไปหน่อยนึง ที่ว่าเราปรุงไปในตัวแล้วนะเนาะ ตำน้ำพริกตำอะไรเราก็ใช้สูตรเด็ดใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อความสะอาดเลยได้แตกไวๆนะครับเนาะ นะครับสูตรนี้ก็ไว้ใช้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ไม่เคยนะครับเนาะ